สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องTORA CHANNEL จริงไหม ที่เรา Kill น้อยเราต้องไก่เราต้องกาก
Enemies ahead!
ผมว่าไม่จริงนะครับ บางทีเราอาจจะมีจังหวะยิงก็ได้ มันเลยไม่ค่อยได้ Kill มีตัววิ่งมาแล้วครับข้างหน้า
I need a weapon.
ไม่น็อกนะครับ ตามนะครับ ตาม เพื่อนเรายิงล่วงไปแล้ว แบบนี้แหละ เราไม่ทัน เราช้าเราเลยไม่ได้ Kill ที่จริงเราไม่ได้ไกลหรอก เราไม่ค่อยได้เจอคน เบาได้เบานะพ่อหนุ่ม ว่าจะออกไปเก็บของสักหน่อย ยิงผมไม่ยั้งเลยนะ ขอเติมยาแป๊บนึง นี่แบบนี้แหละ เพื่อนเรายิงน้องล่วงไปหมดแล้ว
Marked a location.
นี่บอทนะครับ ส่วนมากก็จะได้ Kill เพราะบอทนี่แหละ เพราะว่ายิงไม่ทันเพื่อน เพื่อนยิงหมด เพื่อนล้มครับ นี่เราก็มาไม่ทันนะ เพื่อนก็เก็บหมดอีก ผมเลยไม่ได้ Kill เลย ก็วิ่งมาสักพักแล้วนะครับ ฝนก็ตก ไม่สบายแน่เลยผมว่า ฟ้าก็ร้อง นี่บอทหรือคนนะ น่าจะบอทนะผมว่า ไม่เป็นไร Kill บอทก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้ Kill
Watch out!
หมอกลงหนามากเลย มองอะไรไม่เห็นเลย พอฝนหยุดปุ๊บ หมอกลงทันทีเลยด่านนี้ กระโดดกบ งูนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ร่วงเฉยเลย โอ้ผมยิงเขาก่อนนะเมื่อกี้ โอ้ เนี่ยเพื่อนฆ่าไปแล้ว เราไม่ได้ Kill อีกตามเคย
Thank you. Okay. Marked a location.
เดี๋ยวลงไปช่วยเพื่อนยิงละ เติมยาให้เต็มเลยนะครับ
Okay.
เพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนแล้ว โดนเอดับไปเลยนะเพื่อน
Marked a location.
ไหนเพื่อนไหนอยู่ตรงไหน โหเห็นแต่ควันนะออกมาไม่ทันเหมือนเดิม มี M24 ด้วย ไม่เอาไม่เล่นหรอก เกมใกล้จะจบแล้ว ดูหลังเข้าหรือเปล่า ไม่มีนะ อยู่ตรงเขาข้างหน้าเราเลยนะครับ
Watch out!
ไหนอยู่ตรงไหนเพื่อนอยู่ตรงไหน ไหนวิ่งแล้ววิ่งแล้ว สองตัวนะครับ
Enemies ahead!
สองตัวสุดท้าย ไม่โดน เพื่อนเราน็อกได้หนึ่งแล้วนะครับ
Marked a location.
ผมจะชาร์จเลยนะครับจังหวะนี้เพื่อจะได้คิวเขาบ้าง สโมกขึ้น เรียบร้อย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ